สบายดีพี่น้องสบายดีพี่ปานะอาเบิดสุขุสุคนเบิดสมองสุบอน พบพ้อกันอีกแล้วกับช่องน้องเดือนพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีดีแต่เช้าพี่น้องฝนตกริน พอน้องเดือนก็ไปตามเบา เบาแม่นพี่น้อง พอน้องเดือนไปตามเบาแม่นมาเอาอันอันนี้ใส่ซอย เอาสายพานจะรถไถซอยพอเมื่อวานรถไถมีปัญหา พอน้องเดือนก็มาอ่างแป้งผู้เดียวพี่น้อง ตอนแรกก็แป้งกับบ่าวแม่นนะคำเพิ่นก็เมื่ออาบน้ำพอน้องเดือนก็แป้งผู้เดียว จนได้เลยพี่น้อง ยังแต่ใช้สายพานไปใส่ผู้เดียวบ่ได้เพราะผู้หนึ่งต้องแกงจักผู้หนึ่งต้องใส่เด้ แม่น้องเดือนก็เฮ็ดนำบ่ได้ แม่น้องเดือนขับเป็นอยู่รถนะแต่น้องเดือนแม่น้องเดือนติดจักบ่ได้ บรรยากาศดีดียามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย ลูกก็ลูกแต่เช้ากันน้องมาดามานั่งแหนกาบมังโม โอ้ เรื่องกินยกให้นางนางชอบ โอ้อืม สบายดีป่ะลุง สบายดีป่ะลุง สบายดี สบายดีด้วยลูก เออสบายดี สบายดีป่ะลุง ป่ะลุง โอ้ นางเห็นกาบมังโม กาบมังโมพอน้องเดือนกินกับน้องเดือนเมื่อคืนเลยแต่ว่ายังบ่ทันล้างเอาไว้เอากาบมันไปให้งัว น้องเดือนก็นั่งเฝ้าไพ่หม้อข้าวพี่น้องเอ้ยหม้อข้าวสุกพู้นแหละถ้าแม่ออกมาพู้นแหละแม่น้องเดือนจั่งสิได้ ลงไปหาลกกาลกบุกดับไห้ดับดา อากาศก็ดีดีพี่น้องเอ้ย ดีไปตานอนเว้น
มาเด้อ มาเด้อพี่น้องกินกาแฟ
พอน้องเดือนหลังจากที่ใส่สายพานแล้วมานั่งจิบกาแฟ ฝ่าวกินฝ่าวลงได้บ่แม่นนั่งจิบได้
มาต้มกินใหม่เด้อมันก็แสบเลย
แล้วแต่โลด
<laughs>
นั่นน่ะเพิ่นก็เมื่อเมื่อนอนต่อเพิ่นว่า <laughs> เพราะป่ามวยกับบ่าวควันก็สิยังบ่ทันลุกหน้าเพิ่นก็บ่ทันแล้วดอกพี่น้องเอ้ยยังซองให้ ให้ใหญ่นั่งเคิงหนึ่งเอิงเติงอยู่หั่นแหละ ว่านี่ก็ดำน้อยๆหนึ่งเพิ่นก็ ฝนตกดินพี่น้องเอ้ยชาวไร่ชาวนาก็ปวดลุกแต่เลิกลุกแต่เช้า
ตรงเสือก็มีเปลี่ยนอยู่บ่เนาะ
มีอยู่ติ มีแต่เฮาแหละบ่ได้ลุกแต่เช้าปานใดเพราะว่า
อ่า แซ่บ
ว่าหาดำแถวไก่หวยนี่พี่น้องเอ้ย ดูดดำก็ได้อยู่ ทางโน้นพูนโน้นทางพูน โน้นพูน เฮาก็ บ่ทันได้ดำดอก เพราะว่าเฮาใช้รถไถคันเดียวกับเขานะบ่าวควัน ถ้าเฮาผ่าเขาไปเดี๋ยวก็ได้ผ่าเขามาลบไปลบมามันบ่ได้พี่น้อง เฮาก็สิดำแถวโน้นนี่ฐานแถวนี้ ดำแถวโน้นซ้ำๆเขานะบ่าวควันแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาจังสิได้ดำ สิเอาไปดำอยู่พุ่น มันยากพี่น้องเอ้ยใช้รถไถคันเดียวกัน รถไถก็แม่นรถไถเฮาดอก รถไถพ่อใหญ่ รถไถพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะ แล้วก็ลูกหลานเฮ็ดบ่าวควันเพิ่นก็เฮ็ดนำพ่อนำแม่ เฮานี่ก็เป็นหลาน อิหยังลูก โอ้ยกินแตงโมบ่ได้บ่ลูก เออ เดี๋ยวหน่อยแม่พาให้กินใหม่ลูก เอาให้แม่ขอบใจเด้อเอาไปกินต่ออือแซ่บบ่ อ้าอือ แซ่บ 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 อืม จะจึงจึงจะจึงจึงจึงจะจึงจึง ตบมือไล่ ตบมือไล่เออบ่สนกินอย่างเดียวตบมือไล่ตบมือไล่ตบมือไล่ โอ้ยปงเนี่ยก็ว่าแตงโมน่ะตบมือไล่นะ ตบมือไล่ตบมือไล่ตบมือไล่ เออเก็บกินต่อ แซ่บบ่ แซ่บบ่ อ้าพูด มื้อนี้สวยพี่น้องเอ้ย แจ้งกลางปางยังบ่ได้ดำหน้าแต่ละมื้อนะพอเรือลงดำแต่เช้ามืด มื้อนี้เพิ่นเว้ากันกับเขานะบ่าวขวัญว่า ให้ซุมเจ้าคาดหน้าก่อนเด้อเพิ่นจั่งสิไปไถเพิ่นว่าเพราะว่าเขานะบ่าวขวัญน่ะไถแล้วเรียบร้อยพี่น้องน้ำก็มี แต่เพิ่นคาดแล้วแล้วเพิ่นดำหาจั่งสิเอาไปไถเพราะหาน่ะบ่ทันไถบ่ทันดูดน้ำใส่ว่ะ เพิ่นพะยังบ่ได้ลุกอยู่สวยเลย หาก็สิเอาไปไถก่อนเพิ่น อิหยังลูกหล่ะ อืม ถ้าไฟหม้อข้าวพู้นแหละพี่น้องเอ้ยสุกจั่งสิได้ลงไปเฮ็ดนำพ่อน้องเดือน พาดแม่ใหญ่นะพี่น้อง โอ้ยไปตาสิกลางฝนขากแท้วะ โอน เรากางสังกะสีโหลดออกไปแล้วมุงหลังคาให้เรา <laughs> มุงหลังคาออกไป บรรยากาศก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเอ้ย อากาศดีดี บ่แม่นดีไปตาดำนาแหล้วพี่น้อง อากาศดีไปตานอนเว้น อากาศดีไปตานอนอยู่ แต่ก็นอนบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยลูกสาวไร่สาวนาต้องได้เฮ็ดนาคือเก่า คือบ่ใส่ชุดกันฝน เดินจงกาแฟไว้หน่อยหนึ่ง สวนผักสวนหญ้าก็เป็นลาวตาขั่วพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่เพิ่นปลูกข้าวโพด ปลูกถั่วปลูกแตง ปลูกหลายอันหลายแนวถั่วดินก็ปลูก ผักอีตู่บัวละพา เพิ่นปลูกหลายอันหลายแนวอยู่ พอน้องเดือนเอาไปไถทางผู้พี่น้องเอ้ย นางก็สิลงไปดำ ฝนตกรินลมพัดวอนวอนพี่น้อง ไปจะได้ตกได้ลูก โอ้ยมา เอาให้แม่ ขอบใจเด้อ มา ขอบใจเด้อ อืม ก็เบิ่งนั่นติแหละจับก็ได้ อือ ขอแน่ ขอแน่ อืมขอบใจเด้อ ขอแน่ ขอแน่ ขอบใจเด้อเหินเอ้ย บ่ได้ขี้ถี่จักความแต่เนี่ยพอแล้วลูกพอแล้วไว้ให้งัวเฮา ถ้าแม่ก็น่านออกมาซะเด้เสร็จสวยเลย ทางกระเจ้าพี่น้องผู้ผู้หนึ่งโลกาผู้หนึ่งขาดให้ไทยหน้าแล้วเรียบอันลงเรียบร้อยเลย ยังแต่เฮา อย่าลูกอย่าดื้ออย่าดื้อน้องมาดา มันเดือกกับไทยผู้พี่น้องเอ้ยทางกกขามผู้ เห็นแต่รถไทยเพ่แหวะเพ่แหวะ ต้องไทยหน้าแล้วเตรียมสีดำ ป่าดำเปล่าแล้วท่านผาดท่านพ้นเพิ่นว่า ฝนกับฝนตกรินพี่น้องเอ้ยสิตกแห้งๆสักกะบอ พี่น้องสำหรับคลิปนี้เจล่าเลยเด้อไปติกลับมาเบิกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ พอกันคลิปหน้ากับสบายดี